วราพรพาเลาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้วราพรจะมาเล่าเหตุการณ์ ทั้งตื่นเต้น ทั้งตกใจ ทั้งกลัว ให้พี่น้องฟัง พี่น้องจ้า เหตุการณ์มีอยู่ว่า พาน้องแมวไปทำคลอดฉุกเฉินพี่น้องจ้า ก็บ่แม่นครั้งแรกที่น้องแมวคลอดลูกเนาะ เพราะว่าครั้งเที่ยก่อนนั่น เมื่อ 5 เดือนที่แล้วนั่น พวกวราพรก็ได้น้องแมวใหม่มา มันก็คลอดลูกออกมาสามตัว ทีนี้มันคลอดมา ตอนคลอดครั้งแรกนั่น มันเพิ่นคลอดปกติพี่น้องจ้า แล้วบัดนี้พอมารอบนี้น่ะ มันบ่ปกติก็เลยได้พาไปฉุกเฉินแบบโทรไปเฮ็ดคลอดฉุกเฉินเลยน่ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวจั่งใดตามวราพรไปเบิ่งเนาะว่าสิเล่าให้ฟัง เหตุการณ์ให้ฟังว่าเป็นแบบใดจ้ะพี่น้องจ้า แต่ว่าในช่วงที่หมอเฮ็ดคลอดให้ฉุกเฉินนั้น บ่สามารถที่สิถ่ายให้พี่น้องฟัง ให้ ขอโทษที บ่สามารถที่จะถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง เพราะว่าฝรั่งเศสเป็นประเทศที่แบบ เขาแบบว่า เขาเอิ้นว่าอิหยังน่ะ มีความส่วนตัวสูงพี่น้องจ๋า คือก็จะบ่ค่อยเปิดปานใดเนาะ ในส่วนนี้ก็บ่คือประเทศไทยว่า เฮาพาแมว พาหมาไปหาหมอ เฮาสามารถถ่ายรูปตอนนั้นตอนนี้ได้นะ มันบ่คือกัน เดี๋ยววราพรจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง มันสิยาวไปเนาะทุกคนเนาะ แต่ก็ดีใจที่ได้น้องแมวออกมาอยู่จ้ะทุกคน เดี๋ยวตามไปเบิ่งเลยเนาะจ้า ไปกันเลยค่ะทุกคน
น้องสิงโตคลอดตัวเล็กออกมาเมื่อตอนตี 3:22 ของวันที่ 13 เดือน 3 ค่ะทุกคนค่ะ ตามที่ทุกคนเห็นนี่เลยจ้ะ พอหลังจาก 3 ชั่วโมงไป เขาก็บ่คลอดอีกเลยจ้ะทุกคน วราพรนั่งเฝ้าเมิดคืนทุกคนจ้ะ บ่นอนจ้ะ มันบ่ปกติก็เลยต้องตัดสินใจโทรหาหมอจ้ะทุกคนค่ะ
วันนี้น้องสิงโตคลอดลูกเล็กออกมาแล้วตัวหนึ่งค่ะทุกคน แต่ทีนี้มีปัญหา
3 ชั่วโมงผ่านไป เขาไม่ทำคลอดตัวใหม่ออกมา แล้วมันก็มีรู้สึกจะมีรกติดอยู่ที่หางเขา ที่ตรงทางคลอดน่ะ เพราะมันไม่ยอมออก เพราะเห็นรู้สึกว่าเขาจะเบ่งท้องไปแล้วหลายครั้ง แต่ทีนี้มันไม่ออกมา พวกเราก็เลยตัดสินใจโทรไปหาหมอแบบหมอฉุกเฉินนะคะทุกคน วันอาทิตย์ด้วย วันนี้เขาก็ดันมาคลอดน้องวันอาทิตย์เป็นหมอฉุกเฉินด้วย ก็คงจะแพงมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในรถ เพราะว่า 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงแล้วค่ะทุกคนที่เขาไม่ยอมคลอดตัวใหม่ออกมา ไม่รู้ว่าข้างในจะมีน้องกี่ตัว เพราะโทรไปถามหมอแล้ว เขาบอกว่า ถ้ายัง เขาก็จะไปตรวจดูว่า เขาเรียกว่าไปทำอะไรอะ เอ็กซเรย์ใช่ไหม ดูว่ายังมีน้องตัวเล็กอยู่ข้างในอยู่ไหม ถ้ายังมีอยู่ เราก็ต้องผ่าตัด ผ่าเอาน้องตัวเล็กออกมาค่ะทุกคน เดี๋ยวเราคอยรอดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางค่ะ ให้พ่อบ้านพาไป รู้สึกว่าพ่อบ้านก็แบบว่ากระวนกระวายมากเลยค่ะทุกคน วันนี้ตั้งแต่เช้าแล้ว เพราะกลัวว่าน้องแมวมันจะไม่มีชีวิตอยู่อะ เพราะกลัวน้องแมวที่อยู่ในท้องของน้องสิงโต มันกลัวจะมีอะไรก็ขออย่าให้มีอะไรเลยเนาะ ส่วนตัวเล็กก็ออกมาอีกแล้วนี่ เพราะมันไม่ใช่เป็นครั้งแรกที่พวกเรา ที่สิงโตเขาคลอดลูก อันนี้เป็นครั้งที่สอง ก็เลยรู้สึกแบบมันไม่ปกตินะคะ เดี๋ยวยังไงก็ มาถึงคลินิกเพื่อทำคลอดน้องแมวแล้วค่ะทุกคนค่ะ
วราพรไปรับเด็กๆกลับมาบ้านแล้วค่ะทุกคนค่ะ ที่หลังจากที่พาไปทำคลอดที่ห้องฉุกเฉินมา ก็ผลสุดท้ายก็คือ ที่แรกน้องคลอดมาตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ อันที่คุณหมอทำคลอดมาให้ก็เป็นตัวนี้ค่ะ แต่ตอนแรกคุณหมอเพิ่นก็เอาไปเฮ็ดอัลตราซาวด์เบิ่งว่าในท้องของสิงโตนะจ๊ะ นี่ คุณแม่ ว่าในท้องของน้องสิงโตมีจักโต หมอบอกว่ามีอยู่สี่ตัว ก็คืออัลตราซาวด์เบิ่ง เหมือนกับว่าเพิ่นเห็นตัวนี้มันหายใจอยู่ แต่อีกตัวหนึ่งมันบ่หายใจ ก็คือมันเสียในท้องแล้ว เพราะมันบ่สามารถออกมาได้เนี่ย มันก็เลยมีปัญหาตรงที่น้องบ่คลอดออกมาแบบปกติ ทีนี้ ไอ้สองตัวที่อยู่ด้านหลังตรงอัลตราซาวด์นั่น เขาบอกว่าเขาเห็นเล็กๆ ก็ไม่รู้ว่ามันจะโตหรือเปล่า นั่นแหละ ก็เป็นอันว่า หมอทำคลอดให้ตัวหนึ่งค่ะ เพราะว่าอีกตัวหนึ่งตาย เป็นว่าสุดท้ายก็ได้น้องแมวสองตัวค่ะทุกคน นั่นเลยค่ะ ก็เอาคลิปประสบการณ์น้องแมวทำคลอดห้องฉุกเฉิน เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวล ค่าทำคลอดฉุกเฉินของน้องแมว ก็จ่ายไป 1,000 ยูโร ก็ประมาณ 36,000 กว่า 37,000 ค่ะทุกคนค่ะ ก็ไม่รู้ก็แพงนะ แต่ทำไงได้ในเมื่อเขาไม่คลอดปกติเนาะ เราก็กลัวว่า ถ้าปล่อยเอาไว้กลัวว่า น้องสิงโตเขาจะตาย หรือไม่งั้นก็ <coughs> ลูกๆเขาก็ตายหมดอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราก็ยังโชคดีอยู่ว่าได้มาสองตัวค่ะ นั่นเลยค่ะทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้วราพรก็มีเรื่องเล่าให้ทุกคนฟังแค่นี้ค่ะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน นี่ค่ะ น่ารักมาก นี่ นี่ ร้องเงี้ยวเงี้ยวเลย เขาคงไม่ชอบกล้องมั้งทุกคน
เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องสิงโตกำลังทำความสะอาดให้ลูกๆของเขาค่ะทุกคน เพราะว่าเด็กๆ ลูกๆกำลังจะหากินนมอยู่